สวัสดีครับผม มื้อนี้มาพบกับช่องเตียงทองอันใดก็ได้ พี่น้องมาอีกแล้ว เช่นเก่าเช่นเคย แต่ละมื้อแต่ละเว็นบ่เคยเฮ็ดอีหยังพี่น้อง หาเลาะได้ถ่ายคลิปบ้าๆบอๆกันไปเนาะพี่น้องเนาะ บ่เว้าหยังหลายยายห่าง จัดไป หนุ่มมอไซค์นี่ขี่เลาะรถลินแต่รถ เสียมันแล้วรถข่อยนะ พุดเซสัตว์ปัดตะแกว่งพี่น้องเอ้ย โอ้ย อีกต่อมาก็ไปเบิ่งเขาต้มหน่อไม้ บ่ฮู้หน่อไม้อีหยัง หน่อไม้บงนี่ บ่จักปลาแดกเน่าๆเหม็นๆ พี่น้องเอ้ย คือเก่านี่ เฮ็ดจั่งใดหน่อไม้ บ่จักหน่อไม้ บ่จักตำบักหุ่ง บ่จักอีหยังเนาะ ก็ว่ากันไปนี่ ลุยไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย นี่ หมอนี่ก็จักมันย่างมาแต่ไส โลโลเลเลนี่ ออกกูไปหาขี้โม้ขี้คุยนำเขานี่ นี่ อยู่เถียงนา จักเถียงนาไผบ่ฮู้จักนำ ว่าสิไปใส่เบ็ดกบก็บ่ได้ไปใส่ซ้ำ ฝนตก พี่น้องเอ้ย คือเก่านี่ ไปหาเลาะถ่ายทุ่งนาเขาอีก อ้าวกูย ตายแล้วบัดนี้ นี่ จักไฮ่นาไผ ถ่ายหะถ่ายห้ามเลยไปนี่ นี่ หมอนี่มันกินบักกะทินบ่ นี่ ข้าวงามๆ นางามๆ พี่น้องเอ้ย ตากล้าเนาะ มื้อนี้ไปเบิ่งข้าวงามๆ นาสวยๆ พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนเนาะ มาชมบรรยากาศตอนสองโมงแลงเนาะ บรรยากาศครึ้มๆ มื้อนี้ฝนตกเด้อพี่น้อง ไป ไปเบิ่งข้าวมันสิงามส่ำใดพี่น้อง ลุย นี่พี่น้อง เพิ่นฉีดปุ๋ยสุขภาพพี่น้อง เพิ่นบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเด้อ นี่เด้อพี่น้องเด้อ ปุ๋ยสุขภาพ อิทธิฤทธิ์ปุ๋ยสุขภาพประมาณนี้พี่น้อง เอ้ พี่น้อง บรรยากาศมุมกว้างพี่น้องเอ้ย ข้าวนารอบๆ นี่ อยู่ประมาณนี้พี่น้อง นี่บรรยากาศตอนแลงพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน เห็นคลิปนี้ก็กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้เตียงทองอันใดก็ได้เด้อ พี่น้องเฮาทุกคนเนาะ นี่บรรยากาศตอนแลงพี่น้องป้องปาย มาชมมาเบิ่งนำกันเด้อ ไป นี่ถ่ายเอาบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ นี่พี่น้อง เดือนเก้าข้าวมันกลมแล้วพี่น้อง มันสิออกเลยได้นี่นะ นี่ ข้าว พี่น้องเอ้ย มันกลมนี่ เห็นบ่ มันสิออกดอก สิออก มันสิถอกแล้วนี่ มันกลมแล้วพี่น้อง